หมอนทองวันนี้อยู่ที่105 106 150 160แล้วแต่เกรดนะคะแล้วแต่เกรด
อ๋อแล้วแต่เกรด
แล้วก็จะมีลูกเล็กหน่อยที่เป็นคือแต่ทั้งต้นอ่ะมันก็จะมีลูกสวยลูกไม่สวยนะเราก็มาคัดเกรดขายให้มันมีราคาถูกราคาเนื้อลูกสวยหน่อยก็ราคาสูงหน่อยอะไรอย่างนี้แต่อร่อยเหมือนกันอร่อยเหมือนกันลูกใหญ่ก็จะได้พูใหญ่กินกันจุกๆอิ่มๆไปเลยแต่ถ้าลูกเล็กหน่อยราคาถูกเปลือกบางก็อร่อยเหมือนกันของระยองนี่เด่นๆเนี่ยก็หมอนทอง
อืม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ชะนีก้านยาวแล้วก็ตอนนี้มันก็จะมีเสริมมาที่ขายดีเหมือนกันก็คือพวงมณีกับนกกระจิบ
อ๋อ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดผลไม้กลางตะพงค่ะที่จังหวัดระยองนะคะวันนี้นะคะโมจะพามาร้านทุเรียนดังเป็นเจ้าเก่าเจ้าแก่เลยนะคะที่เขาบอกว่าเนื้อเยอะเปลือกบางเม็ดลีบนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะนั่นคือร้านทุเรียนผู้ช่วยมานพระยองนะคะไปดูกันเลยค่ะ ร้านทุเรียนผู้ช่วยมานพระยองนะคะ Line ID Line นะคะ Snowy 2560ค่ะ มังคุดก็มีนี่ก็เป็นบรรยากาศของร้านนะคะลูกค้าเพียบเลยแล้วก็ทุเรียนเขาเยอะมากๆเลยนะคะมีหลายพันแล้วก็หลายราคาเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ บรรยากาศสดๆหน้าร้านเลยค่ะลูกค้าเยอะเลยนะคะ
วันนี้มีโปรหลายโปรเลยนะคะ
อ๋อ วันนี้มีโปรอะไรบ้างจ๊ะแม่ค้าจ๋า
ปกติแล้วหมอนทองเนื้อล้วนเกรดพรีเมียมเราขาย790 บาทนะคะหน้าร้านวันนี้499วันนี้วันเดียวเท่านั้น
อ๋อ สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะชื่อแนนค่ะแม่ค้าชื่อแนนค่ะเป็นลูกของผู้ช่วยมานพชื่อร้านเนี่ยแหละค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ อ๋อคุณแนนโอเค อ๋อลูกผู้ช่วยมานพ
ใช่
หมอนทองโลเท่าไหร่คะวันนี้
นะคะ หมอนทองวันนี้อยู่ที่105 106 150 160แล้วแต่เกรดนะคะแล้วแต่เกรด
อ๋อแล้วแต่เกรด
แล้วก็จะมีลูกเล็กหน่อยที่เป็นคือแต่ทั้งต้นอ่ะมันก็จะมีลูกสวยลูกไม่สวยนะเราก็มาคัดเกรดขายให้มันมีราคาถูกราคาเนื้อลูกสวยหน่อยก็ราคาสูงหน่อยอะไรอย่างนี้แต่อร่อยเหมือนกันอร่อยเหมือนกันลูกใหญ่ก็จะได้พูใหญ่กินกันจุกๆอิ่มๆไปเลยแต่ถ้าลูกเล็กหน่อยราคาถูกเปลือกบางก็อร่อยเหมือนกันแต่พูก็เล็กหน่อย
อืม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ลดหลั่นกันไป
นอกจากหมอนทองแล้วเห็นมีอีกหลายสายพันธุ์เลยไม่ว่าจะเป็นพวงมณีเนาะ
ใช่ คือของระยองนี่เด่นๆเนี่ยก็หมอนทองชะนีก้านยาวแล้วก็ตอนนี้มันก็จะมีเสริมมาที่ขายดีเหมือนกันก็คือพวงมณีกับนกกระจิบอันนี้ก็อร่อยใครที่ชอบหวานชอบหอมเนี่ยต้องพวงมณีใครชอบหวานมันนกกระจิบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม อืม อืม
ก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน
ค่ะแล้วชะนีวันนี้โลเท่าไหร่คะ
ชะนีวันนี้โลละ100
โลละร้อยชะนีโลร้อย
ค่ะถ้าไซส์สวยเลยแบบพรีเมียมเลยเนี่ยก็120
อื
แล้วบางลูกเล็กๆหน่อยก็มีโล80ก็มีค่ะ
ค่ะ ทุเรียนปีนี้แบบถูกกว่าปีที่แล้วอีกเนาะ
ไล่ไป ใช่ถูกกว่าปีที่แล้วเยอะมาก
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยช่วงเมษาเนี่ยหมอนทองยังขายอยู่250 แล้วขายดีมาก
ถูกต้อง อืมค่ะ
คือปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะทุเรียนระยองคุณภาพแบบนี้มีครั้งเดียวนักท่องเที่ยวทั้งลูกค้าเนี่ยร
ค่ะ อืม
อที่จะทานกันเพราะฉะนั้นแพงแค่ไหนลูกค้าก็ซื้อขอให้คุณภาพ
ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญต้องระยองด้วย <chuckles> ใช่
ขอ ต้องระยองค่ะกินหมอนทองต้องระยองเพราะว่าเนื้อแห้งเปลือกบางเม็ดลีบภูใหญ่เนื้อเยอะ
ค่ะ แล้ววันนี้เอามาทั้งหมดกี่ตันคะเนี่ย
โหมันไล่ตัดเรื่อยๆมันไล่ตัดเรื่อยๆคือเราตัดเองขนส่งเองแล้วเราไล่ตัดเฉพาะที่แก่
อ๋อไล่ตัดเรื่อยๆอืม
สมมติ 1ต้นมี100ลูก1ต้นมี50ลูกแก่ไม่พร้อมกันเพราะติดดอกไม่พร้อมกันมีดอกผสมดอกไม่พร้อมกันก็แก่ไม่พร้อมกัน
อืม
ชาวสวนนะต้องจำเองนะว่าไอ้ลูกนี้รุ่นไหนลูกรุ่น1รุ่น2รุ่น3แล้วไล่ตัดเฉพาะที่แก่มาทยอยตัดแล้วก็ขนมาวันต่อวันบ่ม 3-4 วันทานได้อะไรเงี้ย
อืมแล้วขายวันไหนบ้างกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ขายทุกวันเปิดร้าน6 โมงเช้าจนถึง2 ทุ่มมาได้เลยหรือว่า
อ๋อมาได้เลย
ลูกค้าที่จะมาถึงดึกโทรมาสั่งได้นะคะมีเบอร์โทรมี
ค่ะ
ID Line แจ้งไว้ สามารถโทรมาสั่งได้ก่อนว่าเลิกงานตอนนี้มาถึงตอนนี้ได้ไหมนัดรับกี่โมงกี่โมงได้เลยสั่งเราได้เลยค่ะเรามีขายทั้งออนไลน์ขายทั้งหน้าร้านได้หมด
อ๋อขายออนไลน์ก็มีใช่ไหมคะ
มีค่ะมีเพจเข้าเพจร้านได้เลยเข้าเพจร้านได้เลยนะคะ
โอเคแล้วก็ผลไม้พรีเมียมทุเรียนพรีเมียมแล้วก็มีการแบบว่าปอกตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ส่งห้องเย็น
อ๋อส่งห้องเย็นอืม
ส่งห้องเย็นค่ะส่งห้องเย็นเลยส่งเป็น
อ๋อ
Inter Express ห้องเย็นนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
แพ็คอย่างดีทำอย่างดีเลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูตอนปอกก่อนนะคะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ร้าน นี่ค่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ นี่ทุกคน สุดยอดขอบคุณค่ะ สวยงามมาก
อยู่ตรงนี้เย็นดี
เออตรงนี้เย็นดีมีพัดลม นี่ค่ะ คือลูกค้าเลือกแล้วก็ทางด้านพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะปอกให้เลยนะคะคือพร้อมทานเลยค่ะอย่างนี้โลเท่าไหร่คะ
160ค่ะ
160เดี๋ยวโมเอามั่งเอา160อย่างนี้เลย รายการทีวีก็แบบมาออกหลายช่องแล้วนะคะ เป็นทุเรียนเจ้าดังของจังหวัดระยองเลยนะคะที่ตลาดผลไม้ตะพงนี่นะคะ โอ้โห
นี่ภูเล็กมากแต่ว่าได้เนื้อเยอะ
โอ้ โอ้ดูดิทุกคน
ลูกนี้แค่2 โล 2เองค่ะ
ฮะ2 โล 2เองทุกคนวันปีนี้นะคะเราได้กินทุเรียนที่ราคาแบบ คือถูกลงกว่าปีที่แล้วเยอะมากๆเลยนะคะก็มาช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันได้นะคะโดยเฉพาะทุเรียนระยองเป็นทุเรียนที่ โมจะบอกว่าคือแบบถูกใจทุกคนมากๆเลยนะคะ นี่ โอ้ แม่ค้าปอกเก่งมากอ่ะ ดูดิ โอ้โห นี่ดูทุกคนนี่แม่ค้าขอ ตรงนี้ค่ะ ว้าว โหลูกเล็กๆแบบนี้ได้4ภูเลยนะ เออ4หรือ5ภูคะเนี่ยแม่ค้าจ๋า
สี่
4ภูเลยนะ แต่ดูดิเขาแห้งแบบว่าตามธรรมชาติเลยนะ
ทุเรียนเราไม่ได้ทำน้ำยา
อ๋อ
เพราะว่าพอตัดแก่จัดอ่ะยิ่งไปทำน้ำยามันยิ่งสุกเร็วขายไม่ทัน
ค่ะ
เขาอย่างวันธรรมดาอย่างเงี้ย อังคารพุธอะไรเงี้ยไม่มีคนเลย
อ๋อ
งอมก็ต้องแกะกวน
แกะกวนเลยใช่ไหมคะ
ใช่เราเลยทำน้ำยาไม่ได้
อืม อืมค่ะ อุ้ยแต่โมอยากได้แบบนี้สุกพอดีแบบนี้เลยค่ะ
อันนี้กำลังหวาน
อุ้ ย นะคะ
ขนาดสุกยังไส้แห้ง
อืม อืม หายากนะคะที่แบบไส้แห้งอย่างนี้นะคะนี่ทุกคนอันนี้ 2 โลลูกนี้ 2โล
ถ้าทำน้ำยาไส้ก็จะแฉะ
นี่จะกินพวงมะนาว
พวงมณี เล่นมุกแยะ นี่ค่ะ คุณแนนนะคะเป็นผู้สืบทอดของร้านทุเรียนผู้ช่วยมานพระยองเลยนะคะขายตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะจ๊ะ
โรงเรียน
เออ สาวกระโปรงเหียนมือนี้ไปเรียนระบ อันนี้อะไรคะ
กันยาวจ้ะ
ก้านยาวเดี๋ยวเรามาดูก้านยาวเห็นเขาว่าปอกยาก ไหมคะบอกจริงเหรอปอกง่ายนะ <laughs> ความชำนาญเนาะค่ะ
คุณแล้วไอ้ลูกใหญ่นั้นมันตกเท่าไหร่อ่ะ ช่าง ต้องลองช่างดูจ้ะ ช่าง หนูถ้าเสร็จแล้วมาเอากันยาวอีกหนึ่งลูก ลูกค้ายืนคอย
อันนี้เป็นคุณแม่ปะคะ
จ้า
อ๋อคุณแม่ หน้าตาคล้ายกันอยู่นะ
ลูกไหน อันไหน น้องเอากินเลยนะ
กินเลย
ไม่ทำจ้างกั้นเมื่อกี้แต่เนื้อดี
นี่ขอชิมสักลูกได้ไหม
ได้จ้ะพี่
ไอเนี่ยนะ
จ้าลืมชิมเลยจ้ะ
<laughs>
ถ้าชิมทุเรียนคงไม่ได้หรอกพี่
สอง
เพราะทุเรียนมันลูกใหญ่
ใช่ใช่
ทุกคน
มาสวยออกเลย
เรา
เอาละเอามา อันนู้นวันอาทิตย์เหรอคะ
ประมาณวันอาทิตย์ค่ะพี่ มาซื้อที่นี่เราไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ของดีพี่ของสวยจ้ะ
โอ้โหแม่ค้าจ๋า สวยจริง
สวยมากจ้ะ
สวยมากค่ะ
สวยเหมือนแม่ค้าปอกอะแหละ
ใช่ค่ะแม่ค้ารู้มุมกล้องด้วยนะ
ลูกค้าพูด ลูกค้าพูดดี
อ๋อ
หล่นเลย
นี่ค่ะลูกค้ารอนะ
ไม่ทันจะกินหล่นไปแล้ว
อ้าวหล่นไปแล้วเหรอคะดูใกล้ๆดูใกล้ๆ โอ้ดูพวงเอ้ยดูก้านยาว เห็นก้านยาวแล้วก็อยากจะกินก้านยาว
สวยมาก
ขอบคุณค่ะโอ้โห
อุ้ยร่วงหมด
สวยมาก
จะกินก็ร่วง
โอ้ถังขยะอยู่นู่นเลยนะคะมีไหมถังขยะเขามีตรงนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะ ขอดูหน่อยจ้ะอันนี้ภูสุดท้ายนี่
บ้ง จ้ะสวยงาม
สวยงามนะคะตามท้องเรื่อง
สวยงามตามท้องเรื่อง
ตามท้องเรื่องเลยจ้ะคุณแม่จ๋า
ท้องเรื่องกันยาง
<laughs> เลยกรอบนอกนุ่มในมาหน่อยนึง นี่ ทุกคนดูลูกนี้สิ แม่ค้าทำโบโบบาบาให้นะคะ ดูลูกนี้อ่ะตามมาตามมา
จ้ะ อันนี้จะเป็นวันอาทิตย์จะปิด เป็นวันศุกร์จ้ะพรุ่งนี้วันเสาร์ อันนี้2 โล 1
เขาดูด้วยตานะว่า
ดูได้ตามองรู้เพราะว่าความฉ่ำของเนื้อมันจะแตกต่างกัน
อ๋อนี่ของโมนี่เดี๋ยวโมจับโอเคค่ะสวยงามมากกิโลจ้า อันนี้ของโม
2.1
จัดมาเลยค่ะนี่เรามาดูหมอนทองกันก่อนนะทุกคนนะ เป็นนี้บรรยากาศดีจังเลย <laughs>
คึกคักค่ะเจนนี้
ได้จ้ะ
ปีนี้เราได้กินทุเรียนที่ราคาแบบว่า ราคาดีอ่ะทุกคน โอ้ยดูสิแห้งเลย เขาเรียกว่าไส้แห้งใช่ไหมจ๊ะแม่ค้า
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เรียกว่าไส้แห้งนะคะ อันนี้คือเป็นความสุกพอดีที่โมชอบมากๆเลยนะคะคือแบบไม่นิ่มเกินไปอะค่ะ
ไม่ไกลพี่
สุกพอดิบพอดีนะคะ
เทพนี้โอ้รถติดน่าดูเลยนะ
แม่ค้าหาแบบมาจนได้อะ
ไม่รู้ทำไมรถติดหนักมาก
หาให้เราน่ารักมากโอ้ยทุกคน นี่ นี่
เลยอยู่แล้ว
ทุกคนมันใช่เลยอ่ะขอบคุณค่ะ
สวยมากไม่ใช่ไปถึงนู่นแล้วไปกลายเป็นไอ้นั่นนะเป็นไตนะยุ่งเลย
ขึ้นเป็นเอาที่เนื้อแบบนี้เนี่ยละเอียดยิบเนี่ย
ใช่ อันนี้เราไว้ตู้เย็นเลยดีไหม
นี่จ้า
รอก็ไว้หลังรถมันก็ถูกแล้ว
ใช่จ้ะถ้าเนื้อมันสุกอะพี่เอาใส่ตู้เย็นได้เลยจ้ะ
อันนี้มีทั้งหมดกี่พูอะคะเนี่ย
ห้า
5 พลูนะคะนี่มี5 พลู
ใช่
ขับรถมาเลย
โชว์หน่อยจ้า
แม้แต่นก
โอ้ โหสวย ปังปุริเย่มากค่ะอันนี้ขอบคุณค่ะ
ไม่เหมือนเพราะเนื้อมันจะแบบ คล้ายๆเขาเรียกอะไรล่ะ
มาระยองก็ต้องได้กินทุเรียนระยองแท้ๆจากชาวสวนเลยนะคะ
ถึงที่
คืนนี้เด็บแทบไม่ต้องปอกมากเนาะเพราะมันสุกอยู่แล้วเนาะ ดูดิ
แบบนี้ปอกง่าย
อ๋อแบบนี้ปอกง่ายใช่ไหมคะ
เนื้อสุกพอดี
โมเคยซื้อแบบทุเรียนตูดแตกอ่ะอร่อยเหมือนกันนะทุเรียนตูดแตกอะค่ะ
ถ้าเขาตัดแก่ไส้มันจะแห้งต่อให้มันแตกมันก็แห้ง
อืม อ๋อต่อให้แตกก็แห้งค่ะ
ถ้าตัดแก่
ขายเฉพาะหน้าเนี่ยทุเรียนออกแค่นี้แหละ
อืม นี่ดูดิปอกง่ายมากอะทุกคนอันเนี้ย <laughs> โอ้โห สวยนะจ๊ะโอ้โหขอบคุณค่ะ สวย เดี๋ยวเราชิมกันเลย ว่าแบบเนื้อเยอะเม็ดลีบจริงหรือเปล่านะคะ นี่เดี๋ยวแม่ค้าผ่าให้ดูเลยว่ายังไงนะคะ
เม็ดเอหนา
โหดูดิทุกคน ซูมค่ะ ทุกคนยังไม่ทันกินเลยแม่ค้าแหกให้ดูละ ขอบคุณค่ะ นี่ นะคะ ลูกสุดท้าย ลูกสุดท้าย นี่ค่ะ ว้าว
สั่งได้แล้วจ้าหมอนทอง
โมได้5พลูนะคะ
ขายลูกละ100จ้า
นี่ นี่ทุกคน ดูดีน่ากินมาก ทั้งหมดเท่าไหร่จ้าค่าเสียหายจ้านี่
อันนี้โลข้าว อันนี้ก็
อ๋อ
9 2 380
นี่ค่ะ300เท่าไหร่นะคะแม่ค้า
336
336 บาทได้กินถึง5พลูกันเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะนี่ทุกคน คือโมเลือกลูกที่ไม่ใหญ่มากแต่ว่าคือมันสุกเลยอ่ะมันสุกพอดีเลยนะคะไม่นิ่มเกินไปกินเลย แม่ค้า ลูกนี้อร่อยมาก
หวานไหม
หวานมันเหนียวอร่อย
บางคนก็จะว่าสุกไปแต่ถ้าคนชอบกินหวานๆต้องกินเนื้อนี้
อืม อืม
แต่ปีนี้แปลกนะ
อืม
ปีที่แล้วอ่ะลูกค้าหาแต่กรอบนอกนุ่มใน
อืม
เขาบอกว่าเอาแบบกรอบๆไม่มีกลิ่นแต่พอมาปีเนี้ย
อ่า เอาสุก
เนื้อนี้ขายดีมากเลย
ใช่สุก
เขาบอกว่าเอาสุกแต่ยังแห้งเพราะว่ามันหวานดี
อร่อย อืม อืม
ถ้าเกิดกินกรอบนอกนุ่มในเขาบอกว่ามันไม่ค่อยถึงความเป็นทุเรียน
อืม บางทีมันแอบมีดิบๆนะกรอบนอกนุ่มในอ่ะอืม
ใช่ค่ะมันกึ่งดิบกรอบนอกนุ่มในอ่ะเพราะข้างนอกมันยังกรอบอยู่ไง
อืม อืม อร่อยมากลูกนี้คือเป็นลูกที่อร่อยมากทุกคนสุกพอดี คุณแนนหาให้ ทุกคนปีนี้เราจะกินทุเรียนไปด้วยกันค่ะ อืม
ลูกน้องมาจากเพจไหน
อืม
โอ้ แล้วหันมาอีกที
อืม
โอ้
เม็ดเล็กมาก
หันมาอีกที
อ้าว
โดนโดไปแล้ว
หันมาอีกทีกินไปแล้วอร่อยจริง อร่อยไหม เดี๋ยวเราดูพวงมณีกันอีกอย่างหนึ่งค่ะ เราดูพวงมณีกันนะคะลูกนี้
อันนู้นเนี่ย
อ้าว
อันนี้มันยังไม่สุกโลหก
โลหก
ปิ๊กเดี๋ยวดูเนื้อ
อุ้ยนี่พวงมณีทุกคน
นี่รอยเปียะ
ถ้ามีรอยเพี้ยนี่ต้องหวานแน่ๆ
<laughs>
พวงมณีค่ะเดี๋ยวจะมาแอบชิมพวงมณีว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ปอกยากไหมคะพวงมณี
ก็มันปอกไม่ยากหรอกแต่ว่ามันเล็งภูยากเพราะมันไม่ค่อยมีร่อง
เอาเล็ง อ๋อมันไม่ค่อยมีร่องมันจะแบบอ๋อ
เหมือนกันยาวกันยาวเล็งแล้วเล็งอีก
<laughs> มีเคยพาผิดไหม <laughs> เคยใช่ไหมคะ โอ้
โอ้ยดูสี
โห ดูดิดูสีดิสีส้มๆนี่ เฮ้ยอยากลองกินอ่ะ
พวงมณีจะสีนี้
เฮ้ยให้ไหมคะนั่นก่อนเดี๋ยวเขาไปกินค่ะโอ้โหดีมากเลยเมื่อกี้ เนื้อสัมผัสดีมาก
ดีเลยเริ่มจิกไปแล้ว
นี่ค่ะ ลูกเล็กๆ
พวง มะนาว
พวงมณี
พวงมะนาว
<laughs> พวงมะนาวก็มา <laughs> เน่เน่เน่ทุกคน
เขาบอกว่ามันหอมมากใช่ไหมเนี่ย
โหอันนี้แบบ
มันหอมหวาน
หอมหวาน อุ้ยทุเรียนแบบ
โอ้
ไม่เอาเลยครับ
ย
แห้งแบบ
โอ้ย
แม่ค้า คือสวยมาก นี่ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรเลยกินแล้ว
นี่ ติงติง
ไอ้ค่ะงัดเอาไป
เป็นไง
อุ้ย
มันมันอร่อย
มันหวานอร่อยนี่นี่นี่
ก็ชอบกินนี้ดีกว่า
มีทั้งหมด อันนี้ มีอีกไหมจ๊ะหมดแล้วใช่ปะ
มีอีกมีอีก
อ๋อมีอีกอุ้ยมีอีกมีอีกมีอีก ทุกคนคือมันสวยมากอะพวงมณีอะ
เมื่อกี้โลฮะโลหกนะ
นี่อันนี้ตะมุตะมิมากเลย นี่ค่ะ
แล้วค่ะหยิบเลย
หยิบเลยนะคะโมหยิบเองนะคะนี่
เท่าไหร่
ค่าเสียหายโล6ค่ะ
แม่โลอะไร
160
160นะคะ สวยมากจริงๆทุกคน
256ครับ
256ทุกคนเรามากินพวงมณีกันต่อเลยค่ะ อยากลองมากเลยว่าพวงมณีรสชาติเป็นยังไงนะคะซึ่งโมเคยกินเมื่อ5ปีที่แล้วนะคะจากร้านเจนุชนะคะนี่อ่ะกินเลยอันนี้ร้านผู้ช่วยมานพอ่ะกิน
รสชาติต่างกัน
คนละพันเป็นไงแซ่บกว่า
อืม
อันไหนแซ่บกว่ากัน อันนี้เป็นไง
อันนี้จะหวานกว่านะคะแล้วก็มีความแบบ
มัน
หอมมัน มีความแบบ หวานแบบว่า คือ อืม
หรอ
อืม
ท่านบอกเหมือนไอศกรีมทุเรียน
อืมอืมคล้ายๆไอติมทุเรียนนะแล้วก็เม็ดก็จะใหญ่ค่ะทุกคน อืม อืมอันนี้จะสุกพอดีเลยอ่ะ อืม แม่เลือกได้เก่งมาก อืม สุดยอดเลยอร่อย ไม่ขมด้วย เดี๋ยวโมขอแอบชิมแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะหมดลูกคนอื่นไม่ได้กินนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ช่องมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel